เป็นพิเศษไหมครับ
แต่จริงๆทั่วไทยทุกที่สวยแล้วสนุกมากครับชอบทุกที่ครับ
อ่าสวยเนี่ยที่เที่ยวหรือคนครับ
อาจจะคนไทยสวยกว่า
พี่จองล่ะครับ ชอบที่ไหน
โอ้คนไทยสวยครับ
แล้ววิวอย่างเงี้ยวิวที่ไหนแบบ ที่แบบจำได้แล้วแบบ เป็นพิเศษไหมมีที่ไหนไหมจังหวัดจังหวัดอะไร
อ่าแต่จริงๆผมลืมไม่ได้ไปเชียงใหม่ครับเพราะว่าเอ่อคัลแลนไปเที่ยวครั้งแรกกับผมที่เชียงใหม่